เซดริกนางจะต้องตกใจ
Là, pour moi, c'est de même colère.
โอ้ไม่อันนี้ยัง พี่มาอยู่ป.2 การบ้านก็ยังหนึ่งแผ่นเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่กำลังจะเอาอาหารไปเสิร์ฟคุณพ่อค่ะ <laughs> คุณพ่อมัดนั่นเอง นางลงมาเล่นน้ำกับลูกๆค่ะ ลูกๆก็กินข้าวไปก่อนแล้ว เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงก็เลยทำมาให้ค่ะ
Ah, quand même!
เลี้ยงลูกให้แม่ทำงานบ้านค่ะวันนี้
Yeah. Ciao. Ciao.
แม่กำลังจะมาตัดบล็อกโคลี่ให้เซดริกค่ะ เนี่ยมันจะใกล้จะบานแล้วค่ะ อันนี้เป็นรอบหลัง นี่ ดอกทุกต้นเลย อันนี้เพาะเองนะคะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ กอนี้ให้เซดริกไปกินค่ะ เดี๋ยวเซดริกนางจะต้องตกใจ ดูค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มากถึงมากที่สุด มันใกล้จะบานแล้วค่ะ ต้องรีบกินแล้ว
Il a une belle couleur.
<laughs> Il est trop grand pour nous.
Mais il est magnifique. Mais c'est trop grand pour vous, alors nous, on a dit.
Oui.
<laughs>
<laughs>
Ah, on a mangé pour une semaine.
Ouais.
Magnifique, merci beaucoup.
Ouais, il est joli, hein.
Ouais.
Ils sont vraiment grands.
Ça, je suis planté avec le graine tout seul. Je suis pas acheté le...
Eh ben,
Ouais. ไม่เป็นไรค่ะ
bah,
เดี๋ยวมาม่าดูดฝุ่นออกให้ค่ะ สวัสดีพี่ๆก่อนค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้อัญญาดาจะมาแย่งมาม่าหุงข้าวนะคะ ได้ยินเสียงล้างหม้อเท่านั้นแหละค่ะ วิ่ง <laughs> มาม่าอัญญาดาทำเองใช่ไหมคะ อัญญาทำเอง
มา อันนี้ให้ยายตาย
อันนั้นข้าวเหนียวค่ะลูก
ทันยะ
ข้าวเหนียว
อ่ะมุมตา
ไม่เหมือนกันอันนั้นข้าวเจ้าค่ะ พอค่ะ
มานี่น่าจะ
นี่เยอะนะลูก เดี๋ยวจะกินไม่หมดนะคะ
ทำตา
โอเค โอเคค่ะ อย่าหุงเยอะ เดี๋ยวกินไม่หมดเสียดายข้าวค่ะ
จะ จับปะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาดูด
จะมาทำตา
ฝุ่นออก
อยากจะ มา
ค่ะ อ๋อให้มาม่าปิดหนึ่งอันอ๋อให้มาม่าช่วยอยากให้มาม่ามีส่วนร่วม อ๋ออยากปิดหนึ่งข้างอ่ะมันปิดหนึ่งข้างขมักเขม้น ชำนาญการ ผู้ชำนาญการในการหุงข้าว
มา
จ๋า
ที่มาม่าทำอันนี้ให้มัว
ขยำอย่างนี้
โอเคมาม่า อันจะมาทำ
เอาหม้อทำหม้อทำค่ะหม้อทำ
Dan da
หนักเหรอ
นั่นนี่หน่อย
หนักนิดหน่อย ให้มามาช่วยไหม
นะ
โอเค
นั่นนี่หน่อยอันนี้
หนักนิดหน่อยนะคะ
มามาเห็นตา
มามาเห็นข้าวค่ะ เช็ดให้แห้งนะคะ หนึ่งสองสามบ้างนะ เราต้องทำแบบนี้ โอเคขอบคุณมากค่ะ เวลานอนแล้วด้ามตุ้มหู ก้นตุ้มหูมันจิ้ม อัญญาชอบเอมม่าเหรอ
มาทำมาอยู่ตรงนี้
อยากให้เอมม่าอยู่ตรงนี้
แต่
มาไปเล่น บาสเกตบอลเดี๋ยวมาค่ะ
ที่ตับจะบอลจะมาอยู่มาอยู่ตรงนี้
อยากให้เอมม่าอยู่ตรงนี้
You coupe les cheveux, faut chier.
I look serious yesterday. You don't know what you nabi.
You nabi, c'est ça c'est.
The Korea lah.
Ouais.
Nice.
Là, moi c'est de même Corée là.
โอ้ไม่อันนี้ยัง ฝันอยากได้สามีเกาหลีค่ะ ได้เนี่ย ได้อะไรเนี่ย
Hier non.
อุ้ยไป
Quoi?
ป้าป้า
ป๊าป๊าไปรับเอม ม่าใช่ค่ะ
Hop, hop, ouais.
อัญญาคะอัญญาไปปิดทีวีก่อนพี่เอมม่าจะต้องทำการบ้านนะคะโอเคไหมคะ พี่เอมม่าทำการบ้านไม่รู้เรื่องนะถ้าทำอัญญาดาเปิดทีวีโอเค
Il look de
จะไม่เอาไปลองดูมาทำได้
Juste pas.
มาทำตรงนี้มา ต้องมาทำที่บาร์อะไรลูก
Hein? Il look juste pas, moi.
เนาะเป็นยังไงวันนี้ครูให้ทำอะไรมั่ง
คุณครูที่โรงเรียนอันนี้ว่าที่โรงเรียนใช่ไหม
ที่บาสเกตเมื่อกี้เขาให้ทำอะไรมั่งลูก
ทำมัช
มา
ต้องจะว่า
เลยมาทำยังไงเอ็มม่าไม่ได้เล่นเหมือนรอบที่แล้วใช่ไหม
No
รอบนี้จริงจังไหม
มาลองดูเอาบอลลูน
Quoi?
แล้วก็ชูดเอ็มม่าต้อง
ใช่ก็มาลองดูชุดได้ไหมมาชุดไม่ได้
ไม่เป็นไรชูดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
มาลองดูลองดูลองดู
Ouais.
เอ็มม่าตัวยังเตี้ยอยู่ถ้าเมื่อไหร่ที่เอ็มม่าสูงเอ็มม่าก็ทำได้
ตอนนี้มามีบอลลูนมาคิดมาต้องให้หรือว่าต้อง
ถ้าเอ็มม่าอยู่ใกล้แป้นบาสเอ็มม่าชูดเองได้เลย แต่ถ้าเอ็มม่าดูแล้วว่าเอ็มม่าชูดไม่ได้เอ็มม่าก็ส่งให้เพื่อนได้โอเค
Non, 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 tu vas pas n'importe où là.
เดี๋ยวคุณครู เขาก็จะ
ไม่มา
C'est moment,
ตอนไม่ชุดมา
สอนเองค่ะ
คิดมาชุดได้มาทำอย่างนี้
là, et puis tu choisis là.
โอเค ตอนนี้คือเขาให้ชินกับลูกบอลก่อนเขาให้เล่นแบบอิสระให้คุกคีกับลูกบอลก่อนลูกบาสค่ะพูดผิดลูกบอล
เนี่ยมาทำไม่ได้
พอเขาคุ้นชินกับลูกบาสคุณครูก็จะเริ่มสอน step ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
Ça, c'est un dessin animé.
เดี๋ยวต้องพาไปซื้อชุดแล้วค่ะชุดบาสเกตบอลเอาไหม
เอา
โอเค
ชุดบาสเกตบอลไม่ อ่ะ
T'as quoi comme devoir?
Alors j'ai ça.
C'est tout?
Oui, j'ai que ça.
Puis y a rien d'autre dans l'agenda?
การบ้านมีแค่แผ่นเดียวค่ะ
Il y avait écrit fiche de maths.
ที่นี่จะไม่ประโคม
C'est le seul truc qui était écrit fiche de maths.
การบ้าน ให้นักเรียนนะคะเขาจะแบบว่า ให้เด็กมีเวลาทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยค่ะ
Tu lis? Là, tu lis.
พี่มาอยู่ป.2 การบ้านก็ยัง1แผ่นเหมือนเดิมค่ะ
Indique
วันพุธนี้ก็ไม่มีการบ้านนะคะเพราะเป็นวันหยุดเนาะ
pour chaque forme le
วันพุธวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะการบ้านจะไม่มีเลยเพราะเป็นวันหยุดก็คือหยุด
nombre de côtés et le nombre
ที่นี่จะให้ความสำคัญกับวันหยุดค่ะ
de sommets.
เขาจะไม่ค่อยทำงานกันถ้าเกิดวันหยุดเนี่ยค่ะ การบ้านก็คืองานนะคะทุก
Attention,
คน
il y a
เด็กนักเรียนทำการบ้านนี่ก็คืองานค่ะ
des intrus.
Mhm.
มาตอนนี้
ค่ะ4ลูกค่ะเก็บไปผัดข้าวค่ะ มะเขือเทศตรงนี้แดงแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ยแดงละกิ่งสองกิ่งนี้แม่เอามากันอัญญาค่ะเพราะถ้าเอากิ่งสองกิ่งนี้ออกนางเก็บเละแน่ๆ
ไอ ไม่ชนะ
นั่นไงอยู่ตรงหน้าอัญญานั่น เก็บมา4ลูกค่ะ1 สองเบาๆนะลูกเดี๋ยวลูกเขียวมันจะร่วง เด็ดขั้วให้ด้วยค่ะ
ตา
สามอีกหนึ่งลูกค่ะ พอดีในบ้านเหลืออยู่ค่ะ
ชี
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
มาม่า
อันนั้นกินเหรออัญญาจะกินเหรอคะ
น่า
โอเคไปผัดข้าวกันค่ะ
ตาติติอาพิมตุนตุนตุน
มา ตอนนี้น้องอัญญาดาก็กำลังจะช่วยแม่ทำกับข้าวนะคะส่วนพี่มาจัดการธุระของตัวเองอยู่ค่ะ การบ้านแล้วก็กล่องของว่างอะไรเงี้ย
Attends, Yada, je peux aussi faire.
แต่พอต้นตัวตมี
ระบาดก็ต้องล้างมือ <laughs> บอกพี่เอมมาต้องล้างมือ
มา ทุเดติติดมาทำตา
มามากลัวใส่ให้อันนี้
ใส่จานก่อนค่ะ
Attends, Yada, je peux venir près? Oui, oui.
ได้ไหมคะ
J'en ai un ouvert.
เคาะอีกพี่เอมมาเคาะอีกหนึ่งครั้งค่ะ
Oui. Attends. เมื่อกี้ อีกหนึ่งอันใช่ไหม Attention. Attends, tu veux que je t'aide?
No.
Attends, non, je t'ai fait.
เอ๊ไม่แย่งกัน
Attention. Ah.
คนละที่อัญญาเอานิ้วจิกเข้าไปค่ะไม่บีบอย่างนั้นเอานิ้วจิก เข้าไปอย่างนี้
Comme ça. Je t'ai déjà fait.
อ่ะ
Voilà.
งัดออก ถูกต้องค่ะ อัญญาดาพอถอยไปล้างมือให้พี่เอมมาทำมั่ง
มาจำนิ้ว
อ๋อทำกุ๊บนิ้ว
Oh, Douani.
ตุ๊ตา
ค่ะ
Neda.
ไม่กุ๊บหรอกเปลือกไข่อ่ะ
Neda, tu peux t'enlever?
ถอยให้พี่เอมมาเคาะมั่งลูก
มามาที่จะมาช่วย
พี่เอ็มอัญญาดาทำไปสองแล้วให้พี่เอ็มมาทำค่ะ
Quoi?
No.
พี่เอ็มมาทำไวๆลูก
Je peux juste faire mon truc.
น้ำตาลค่ะ รสดีนิดหน่อย ซอสหอยนิดหน่อยค่ะ ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยค่ะ โอ้โห ปีนชะ อ่ะ เทตรงนี้ค่ะ ระวังหกนะ เทเข้ามาข้างในค่ะ โอเค เอาจานไปล้างให้หม่าม้านะคะ โอเค
T'as pris là-dedans?
พอผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะเทลงไปในหม้อนี้ค่ะ เดี๋ยวจะผัดผักต่อค่ะ อันนี้เป็นกับข้าววันนี้นะคะ พ่อลูกก็จะเป็นข้าวผัดค่ะ แล้วก็มีผัดผักกุ้งค่ะ ตำมั่วค่ะ ขนมจีนของแม่แอนเนาะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
Je t'ouvre, d'accord?
Papa, c'est pas ça.
C'est bon ça? Papa ช่วยไหม Non, c'est bon. Tu me donnes quand t'as fini. Voilà. Touche, tu touches. Allez, pote.
Papa.
กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม subscribe ครับ บ๊ายบาย ฝันดี กดกดกดจบ Bonne nuit. À demain. Faites beaux rêves.
ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ค่ะฝากติดตามคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
C'est fini?
Oui.
Bec. À demain.
บ๊ายบายค่ะ
Bonne nuit.
อันนี้